สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในการเข้าค่ายครั้งนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารกลางแจ้ง การตั้งแคมป์แล้วก็การสร้างทีมเวิร์กด้วยค่ะ เราจะได้มาเรียนรู้ธรรมชาติรอบๆค่ายนี้ด้วย ถ้าใครยังไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้นะคะครูรับรองว่าจะต้องสนุกมากแน่ๆค่ะ
เบล เธอได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหม ไม่ใช่แค่กลิ่นนะ ฉันรู้สึกเหมือนมี
กลัวอะไรอ่ะ ที่นี่ไม่มีผีหรอก
แต่ผมรู้สึกแปลก
ๆ เราเปลี่ยนที่นอนกันได้ไหมครับ บ้านหลังนี้มันเหมือนมีอะไรแปลกๆ
แกเลิกพูดเรื่องไร้สาระสักทีได้ปะ
เด็กๆก็น่าจะเกิดอาการอุปทานหมู่ค่ะ หรือไม่ก็พวกสารเคมีในสมองอะ
แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่อุปทานหมู่ล่ะคะ
โอมวิชิตาภูมิภาคาทุมชาสันตานาเว
พี่เป็นใคร พี่เป็นคนใช่ไหม
หนีไป พวกเธอต้องหนีไป มันจะมาเอาชีวิตเธอ หนีไป พวกเธอต้องหนีไป
โอมบรมนาข้าเรียกเทพเจ้าทั้งปวงโปรดรับวิญญาณไป โอมบรมนา
น้อง น้อง น้องเป็นไรเปล่าอ่ะ
โอมบรมนา